แกะ การแกะทำสี เจอดีเบ็ด
Audio Jungle.
อันนี้เจอ สวัสดีครับอยู่กับส.ศักดา รถมือสองไม่ต้องวัดดวงบายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ EP ที่ 3 คันที่ 3 แล้ว อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะหาโอกาสเอารถปีเก่าๆนะรถ10 กว่าปีมาพูดคุยกันนะครับมาพูดคุยกันกับ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องรถมือสองไม่ต้องวัดดวงบายมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ เอาไทเกอร์ นะครับหรือว่า Sport Cruiser 4 ประตูนะ Sport Cruiser D4D อันนี้ ได้มาก็คือถือว่าดีอย่างหนึ่ง เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นบล็อกสุดท้ายก่อนที่จะเป็น Toyota Hilux Tiger นั่นก็คือ Sport Cruiser ปี 2004 หรือว่าปี 2547 นั่นเองนะครับ2547 นั่นเอง ก่อนที่เราจะพูดถึงกันว่าในเรื่องของการไม่ต้องวัดดวงอย่างแรกเลยนะอย่างแรกเลย พูดสภาพเนี่ยโอเคมันต้องมีตำหนิอยู่แล้วมีการเก็บงานมาอยู่แล้วเพราะรถ10เท่าไหร่17 ปีนะปีนี้ 2021 แล้ว 17 ปีผ่านมาแล้วมี story มีเรื่องราวมีการเก็บงานตรงไหนแบบไหนยังไงบ้างอย่างแรกเลยก็คือผมให้ขออนุญาตนำเรียนให้ดูก่อนในเรื่องของเล่มทะเบียน นะครับในเรื่องของเล่มทะเบียน เพราะว่า คือรถบางคันเนี่ยนะโดยเฉพาะคันนี้เองนะโดยเฉพาะคันนี้เองเนี่ย เอาง่ายตรงๆเลยเอาง่ายตรงๆเลยก็คือ ถ้ารถมันปีเก่าไปแล้วอย่างเงี้ยรถปีเก่าไปแล้วบางทีบางคนเนี่ยที่เป็นเจ้าของเดิมบางทีใช้ในไร่ในสวน ไม่ได้สนใจเรื่องการไปต่อภาษีพรบนะที่ผมเจอนะที่ผมเจอเลย เว้นแต่บางคันที่ใช้ในเมืองแล้วก็ดูแลรักษาดีจริงๆแต่บางคันที่แบบว่า คือจริงๆผมก็ไม่สนับสนุนหรอกในเรื่องของการที่แบบว่าไม่ต่อภาษีประจำปี หรือว่าไม่มีพรบเลยถึงแม้ว่ามันจะใช้อยู่ในป่าในสวนในไร่อะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ควรจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ นะเช่นคันนี้เช่นเดียวกันนะเช่นคันเดียวกัน สิ่งที่เราจะเจอในรถเก่านะครับนี่ คันนี้ โอเคละคันนี้โอนเข้าเป็นชื่อบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์จำกัดแล้วนะครับ เป็นบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์ละ เรียบร้อยนะบจก.มงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยขามใหญ่ชัยอังกูลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จดทะเบียนเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2547 หรือว่าปี 2004 ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ แต่จุดสำคัญโอเคละภาษีเราต่อมาแล้วที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ 8 ตุลา 64 ที่เราจะเจอรถเก่าส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ทุกคันเนี่ย ทะเบียนระงับมาจดใหม่นั่นหมายความว่า ภาษีขาดเกิน3ปี นะครับคันนี้ภาษีขาดเกิน3ปี คือขาดปีหนึ่ง2ปีโอเคมันต่อได้แต่ถ้าภาษีขาด3ปีเมื่อไหร่นะครับมันทะเบียนมันจะระงับโดยอัตโนมัติตามกฎหมายขนส่งนะครับ ตามกฎหมายขนส่งทะเบียนมันจะระงับ แล้วก็ต้องมาจดใหม่แบบนี้ซึ่งคันนี้ภาษีเคยขาดเกิน3ปีมาแล้ว นี่คือรถเก่าดิคือเราต้องดูนะครับต้องดู แต่อันนี้คือเราเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังวิธีการดูเพราะหลายคนตกใจ บางทีทะเบียนระงับเนี่ยบางทีถ้าไม่ใช่นับไม่นับรถเก่าๆนะ บางที เป็นรถใหม่ๆบางที เขาเรียกเอารถหนีไฟแนนซ์อย่างเงี้ยนะครับก็มีทะเบียนระงับก็มีนะครับไปเจอภาษีแจ้งตอดนี้ก็มี นะการดูรถเนี่ยดูหน้า18คือมันจะมี story เรื่องราวของรถแต่ละคัน นะครับบางคันยิ่งไปล้างเล่มมายิ่งแล้วกันใหญ่เลยนะไปแจ้งหายมารายการหน้า18หาไม่เจอก็ต้องไป คัดนะครับคัดต้นเขาเรียกว่าคัดต้นที่สำนักงานขนส่งมาดูอีกนะสำหรับคนที่เขาละเอียดในเรื่องของการซื้อรถนะครับอันนี้ผมพูดถึงว่าที่เราควรจะดูในการเลือกซื้อรถปีเก่านะครับในการเลือกซื้อปีเก่า เนี่ยอย่างแรกเลย อย่างที่สอง มาสภาพ คือเราเห็นด้วยตาเปล่าอยู่แล้ว ถ้าสีสดใหม่ขนาดนี้นะครับรถ17ปีเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่สีเดิมโรงงานแน่นอนนะมีการเก็บงานเก็บสีมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะถ้าสภาพสดใสขนาดนี้นะครับอย่างเนี้ยกันชนนังกันชนหน้าเม็ดทรงเม็ดสีกระจังหน้านี่คือ ถ้ามันวาววิบวับขนาดนี้แสดงว่าเก็บงานมาเรียบร้อยทำสีมาหมดแล้วนะครับทำสีมาเรียบร้อยแต่เอาละเมื่อเราทำสีมา คนก็จะว่า ก็ต้องไปวัดดวงอีกว่าจะชนหรือไม่ชนอย่างเงี้ยนะครับแต่สำหรับช่องนี้ไม่ต้องวัดดวง นะครับไม่ต้องวัดดวงขออนุญาตดู ห้องเครื่องซึ่งเป็น หัวใจหลักสำคัญนะของการดูรถมือสองเลย นะ คันนี้เก็บงานมาที่ผมบอกไปนี่ดูเม็ดสีนี่คือ ไม่มีรอยเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ว่ารถ16-17 ปีจะไม่มีรอยแม้กระทั่งรอยสะเก็ดหินเนี่ยเป็นไปไม่ได้แสดงว่าคันนี้ทำสีมาแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ทำทั้งคันแต่ว่าเก็บงานมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ย พอเราเปิดดูปั๊บ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยเปิดขึ้นมาฝากระโปรงเนี่ยเรารู้แล้วว่าคันนี้ฝากระฝาเดิมแน่นอน ฝาเดิมแน่นอนโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับสติกเกอร์ที่ติดเดิมมาจากโรงงานนะครับ หรือแม้กระทั่งเม็ดอาร์คนะครับรูนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับขอบฝากระโปรงที่เป็นซิลิโคนนิ่มๆที่เขายิงมาจากโรงงานเนี่ยก็ยังนิ่มอยู่เหมือนเดิม อันนี้การันตีได้ว่าเนี่ยรถแบบนี้เดิมแน่นอน ถ้าแบบเปิดขึ้นมาแล้วโอ้โหแบบจิกไม่เข้าเลยนะครับฝาไม่มีโลโก้โตโยต้าหรือว่าไล่ซิลิโคนมาส้นย้วยเลยนี้ก็ ไม่ได้นะครับต้อง คือรถต่อให้รถเก่ายังไงเนี่ยก็พยายามจะคัดรถที่แบบว่า มันเดิมนะครับมันเดิมมาที่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง นี่คานนะครับคานหน้าเดิมโรงงานนะเดิมโรงงานแต่ว่ามีการพ่นนะครับ มีการพ่นสีมา ผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่าตอนที่เราทำสีกับฝากระโปรงแล้ว เขาเรียกว่าละอองสีอาจจะไปโดนแล้วก็เลยตัดสินใจพ่นใหม่เลยนะเท่าที่ผมดูจากสายตาแต่ถ้าเป็น ดูความเดิมนี่คือเดิมแน่นอนคันนี้เดิมแน่นอนนะครับเนี่ยคานหน้านี่ สติกเกอร์แรงดันหม้อน้ำหล่อเย็นเนี่ยก็ยังอยู่เลย เนี่ย เป็นคานเดิมแต่พ่นสีเก็บงานมาใหม่ รถไม่มีชน นะคันนี้ดูแล้วรถไม่มีชนเพราะว่ารอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่าเม็ดอาร์คหายไปนี่ไม่หายยังอยู่เหมือนเดิมนะ อาร์คยังอยู่เหมือนเดิม แก้มซ้ายขวาก็ยังเนี่ยยังเนี้ยบอยู่ยังเนี้ยบอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการถอดฝากระโปรงทำสีแล้ว ก็ยังเดิมอยู่นี่สังเกตเม็ดสีที่ทำมาใหม่นะครับมันจะไม่ค่อยเนียนเข้ารูปเหมือนกับตัว ที่มันติดมาจากโรงงานนะครับมันสีเดิมโรงงาน แต่มันก็ดูดีเพราะว่า รถมัน รถ10 กว่าปีนะ รถ10 กว่าปีมาแล้วอย่างเงี้ยก็ คือมันก็เก็บงานตามปีตามพศของเขานะครับซึ่งการที่เราจะมาแบบเอารถมือสองปีเก่าๆมาขายแล้วแบบว่าไปชนไปคว่ำไปอะไรมาเงี้ยเราไม่เอามาตั้งแต่แรกแล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันเก็บงานรถมือสองเนี่ยนะครับนอกจากไม่ต้องวัดดวงแล้วเนี่ยเก็บงานตรงไหนอะไรไปไงมาบ้างเนี่ยเราควรที่จะดูตรงไหนแบบนี้นะครับ อย่างตัวนี้เอง เป็นเครื่อง D4D นะครับ D4D Common Rail นะ 1KD FTV 2982 cc หรือว่าบล็อกเครื่อง 125 แรงม้าของ Toyota โอ้บล็อกเครื่อง KD ใช้มายาวนานมากนะครับ ใช้จนมาถึงปี 15 แสดงว่าบล็อกเครื่องนี้ก็ได้รับความนิยม ทนทานใช้งานดีใช้งานคล่องเนี่ยที่ผมบอกไปตัวสุดท้ายปี 2004 เลย คันนี้จด 47 ตรงปี ไม่ได้ลากจดอะไรเพราะมันลากไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าลากไปก็ชนวีโก้แล้ว พอหลังจากนี้ไปก็เป็น Toyota Hilux Vigo ไปแล้วนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยอย่างกันชนหน้าเนี่ย ถ้าสีมันวาวอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าเปลี่ยนมาแล้ว ถ้าของเดิมติดรถเนี่ยไม่น่าจะใหม่ขนาดนี้ นะครับไม่น่าจะใหม่ขนาดนี้ เพิ่มเติม นะครับเพิ่มเติม ในเรื่องของ Sport Cruiser เองเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นสี two-tone นะครับเป็นสี two-tone อยู่แล้ว บางส่วนใหญ่ที่เราเจอกันก็คือเป็นสีเทาเข้มกับเทาดำแบบนี้ไม่ใช่เทาจางกับเทาเข้มแบบนี้เจอแล้วก็เป็นสีเทากับสีน้ำเงิน ที่เราจะเจอ และก็ที่สำคัญก็คือรถพวกนี้เองเนี่ย นอกจากสภาพโครงสร้างที่เดิมแล้วเนี่ย รถจะต้องมีการเปลี่ยน นะโดยเฉพาะของลงของเหลวระบบน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อย และที่สำคัญคือ พวกลูกลอกพวกสายพาน นะครับรวมถึงลูกปืนล้อหรือรวมถึงซีลคอหน้านะครับซีลคอหน้าคอหลังนี่ต้องมีการเปลี่ยนซึ่ง รถเก่าๆพวกนี้เรามาทำ เราทำถึงเราเปลี่ยนแล้วก็ให้พร้อมใช้งาน ให้มากที่สุดนะครับ คือมันจะให้มันขับดีเหมือนกับรถกระบะยุคใหม่มันก็ไม่ใช่แต่ถ้าเอาแบบพอใช้งานนะแบบพอใช้งานพอไปพอมานะครับใช้งานดีใช้งานทนแล้วก็ปัญหาจุกจิกน้อยแล้วก็ซ่อมบำรุงง่ายอะไรพวกนี้อันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่า Tiger D4D หรือว่า Sport Cruiser D4D เนี่ยเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะเป็นที่ยอมรับในเรื่องของความถึกความทนอยู่แล้ว แล้วก็ มีการเก็บงานผมว่าเก็บงานทั้งภายนอกภายในแหละนะเก็บงานมาหมดแล้ว อย่างตัววงตัวเบาะนี่คือหุ้มหนังเบาะสี two-tone มาเรียบร้อย นะสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นกระบะแบบตัวแพงนะแพงสุดแล้ว Tiger Auto 4x4 ใครมีขี่มีขับสมัยก่อนก็ระดับโอ้เศรษฐีตำบลเศรษฐีหมู่บ้านกันเลยทีเดียว นะทุกวันนี้ก็เนี่ยนะครับ เอามาเก็บงานเปลี่ยนแบตไล่ระบบไฟแล้วอะไรใหม่ สตาร์ทนิ่มๆนะครับ ไม่มีก๊อกไม่มีแก๊กไม่มีเสียงสายพานอะไรดัง นะครับระบบเครื่องเสียงแอร์เย็นฉ่ำเกียร์ออโต้ four wheel ใช้งานได้ดีของเหลวเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้เปลี่ยนอยู่ที่อุบลเซอร์วิสนะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง นี่ นะครับอุบลเซอร์วิส1997นะศูนย์บริการอีกหนึ่งที่ที่คนอุบลไว้วางใจเลือกใช้เยอะกันเลยนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับเลขไมล์ เนี่ย260,400แสดงว่าเปลี่ยนมาประมาณไม่กี่กิโลนะครับไม่กี่กิโลนะครับตัวนี้นะเปลี่ยนมาแล้วแสดงว่าน้ำมันวิ่งได้ ยาวๆเลยนะครับยาวๆเลยนะครับ วิ่งได้อีกสบายๆ สำหรับคนที่ แบบเป็นกังวลว่ารถเก่าอะไรพวกนี้ต้องสามารถก็แกะดูเหมือนกันแกะดูเหมือนกันทั่วไปพื้นฐานทั่วไปเหมือนกัน นะครับแกะดูได้รถก็แกะดูได้หมด ซึ่งเวลาเราซื้อมาขายเราก็จะแกะดูประมาณนี้แหละรถเก่ารถใหม่ก็เหมือนกันแต่ว่า ส่วนไหนที่มันต้องเก็บงานหรืออะไรที่มันต้องบอกเนี่ยคือเราจะ อะไรชี้ชัดนะชี้ประเด็นชี้ชัดให้กับลูกค้า แล้วก็คนที่เข้ามาซื้อในช่องที่เรารีวิวคอนเทนต์เพื่อขายที่ช่องของ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะรถมือสองมงคลเซ็นเตอร์คือเรา ขาย อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้มาพูดกันว่าเราดูแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราไม่ได้พูดถึงกัน เนี่ยคันนี้สังเกตได้ง่ายผมว่า นะครับเนี่ยอย่างไปดูตรงนี้ก็ได้ดูตรงนี้ก็ได้นี่ ที่ผมบอกว่าคันนี้มันไม่ได้ตีอาบน้ำไม่ได้มีการอะไรเพราะว่ามันทำสีมาบางส่วนนะอย่างซอกอะไรพวกต่างๆเนี่ยยังไม่มีการแกะนะครับน็อตอะไรต่างๆไม่มีการถอดฉะนั้นแล้วก็เก็บมาบางจุดเท่านั้นนะเก็บสีมาบางจุดเท่านั้น ถ้ารถที่ทำเป็นอาบน้ำทั้งคันเนี่ยคือมันจะสังเกตได้ง่ายเลยนะต่อให้เซียนขนาดไหนผมว่าละอองสีต้องโผล่มา <laughs> ต่อให้ระดับ ขั้นเซียนก็แล้วแต่ต้องมีละอองสีโผล่มาแน่นอนนะครับ เนี่ยปกติแล้วถ้ารถอายุ16 17 ปีสีไม่เนียนแบบนี้แน่นอน สันนิษฐานไปเลยว่ารถทำสี 100% ทำสีร้อยละร้อยเลยนะทำแน่นอนถ้าบอกว่าไม่ทำนี่เป็นไปไม่ได้ถ้าจะมาสีใหม่สวยกิ๊บขนาดนี้ ก็เป็นไปได้ยากนะครับ กันชนนี่ก็ เป็นกันชนเทียมนะครับเป็นกันชนเทียมไม่ได้ใช่ของแท้นะครับเปลี่ยนมาใหม่ มันวาวสวยงามสวยกิ๊บเลยนะครับ ไม่ใช่กันชนเทียมเพราะโอ้บางมากนะครับบางมาก แต่ก็ดียังดีกว่าไม่มี นะยังดีกว่าไม่มี <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นกันชนเทียมก็แล้วแต่นะครับ อย่างคันนี้เองเนี่ยคันนี้เป็น liner น่าจะเป็น liner ศูนย์แหละเพราะว่าเป็นหูเหล็กนะฟอลคอนแล้วก็ เดิมเนี่ยน่าจะมีการแบบ ใส่ Carryboy มานะ กระบะ4ประตูสมัยเก่าๆนี่ มีกระตังหน่อยก็ใส่ Carryboy นะครับหมดไปหลายหมื่นกันนะ Carryboy สมัยก่อนก็ถือว่ายังแพงนะ ในช่วงที่ การแข่งขันยังไม่สูงมากนะครับมีไม่กี่เจ้าที่ทำ Carryboy ขาย ก็ราคาถือว่า มันเป็นผมว่าสเปคส่วนใหญ่มันก็เป็นประมาณนี้นะ <laughs> รถสมัยเก่าๆแบบรถพวก4ประตูส่วนใหญ่ไปใส่ Carryboy ไปใส่หลังคากันอะไรประมาณนี้แต่คันนี้ถอดออกมาแล้ว ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เห็นเข้าไปแต่งเป็นออฟโรดกัน ไปแต่งไปใส่ชุดยก ไปใส่ชุดยกไปใส่ล้อมงล้อแม็กซ์ snorkel ยกเซ็ตช่วงล่างใหม่ยก2ยก4อะไรก็แล้วแต่นะฮะยก2นิ้วยก4นิ้วเอาไปลุย ซึ่งตัวนี้กระบะตัวนี้ มันอาจจะได้เปรียบในเรื่องของความแข็งแรง ของ body ตัวถัง และก็ความทนทานไม่จุกจิกของเครื่องยนต์ ซึ่งบล็อกเครื่องรหัสเครื่อง KD ของ Toyota เนี่ยเป็นที่ยอมรับของลูกค้า แล้วก็ผู้ใช้ น่าจะทั่วโลกแหละนะครับในเรื่องของความถึกทน นะแบรนด์ Toyota สังเกตได้ง่ายนะครับ วีโก้บ้านเรารถ4x4บ้านเรา ตอนออกกลางกว้านซื้อหมดเลยจนผมจะหามาขายไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> แสดงว่ามันต้องใช้ดีใช้ทนทนแน่ๆนะครับถึงได้ เขาเรียกว่าถึงขายดีทั่วไทยนะครับรวมถึงตลาดโลกด้วยนะสำหรับพูดถึง บล็อกเครื่องของ Toyota ที่ทำมาในรหัสเครื่องของ KD ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเครื่อง 2005 ดีเซลหรือว่าบล็อกเครื่อง 3,000 ดีเซลอย่างตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ได้รับความนิยม วันนี้ก็มาเล่านะครับมาเล่าพูดถึงว่าบางทีเอาแต่รถใหม่ๆมามันก็ไม่มีที่ติอะไรมาเนี่ยแต่รถใหม่ยิ่งต้องดูยิ่งใหม่ยิ่งต้องดียิ่งเก่าก็ต้องดูเหมือนกัน นะครับแต่รถโอเครถเก่าๆเนี้ยพอไปเก็บงานเก็บสีเปลี่ยนนั้นนี่มาคือลูกค้าซื้อไปใช้งานเขารับได้แต่ถ้ารถปีใหม่ๆเองเนี่ยมันใหม่เกินบางที ก็เลยเอามาเล่าวันนี้แล้ว EP ที่ 3 ก็ เอารถเก่ามานะครับรถเกือบ 20 ปีมาเล่าให้ฟัง นะอย่างที่บอกไปวิธีการดูนะดูสีดูอะไรนะดูว่ารถเดิมไม่เดิมอะไรมาเนี้ยก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันก็ทำมาอย่างที่ผมบอกไม่น่าจะทำไปเกินกว่านี้นะครับแต่ให้ไปพลิกคว่ำตะคงตะแคงจนเม็ดอาร์คเม็ดอะไรเสียบิดเสียรูปอะไรไม่มีแน่นอนนะก็ฝากอีกหนึ่งคลิปสำหรับคนที่อยากจะมีข้อมูลอะไรมาแลกเปลี่ยนกันในช่องนี้ถือว่า พูดจาภาษารถนะครับคุยกันไปเรื่อยนะคุยไปเรื่อยเพราะว่าเราคอนเทนต์เพื่อขายเราทำอยู่แล้วแต่เราอยากจะทำคอนเทนต์เพื่อที่จะมาพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ส.ศักดากับช่องรถมือ 2 ไม่ต้องวัดดวง by มงคลคาร์เซ็นเตอร์ EP ที่ 3 Sport Cruiser D4D Auto 4 คันนี้ต้องฝากติดตามช่องใหม่ของมงคล Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ